สวัสดีค่ะ ฟาร์มน้ำหนึ่งฟาร์มหอยเชอรี่สีทองขอนแก่นนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในฟาร์มกันนะคะ อันนี้ก็คือหน้าฟาร์มนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน วันนี้ได้มีโอกาสเปลี่ยนน้ำนะคะ อันนี้เป็นบ่อปูนนะคะ ใช้บ่อปูนในการเลี้ยง บ่อก็จะมีขนาด2 คูณ 2.5 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ขุนนะคะ ไซส์ขุนก็จะประมาณไซส์เหรียญ50 ตังค์ไปจนถึงไซส์เหรียญ10นะคะ อันนี้หนึ่งก็ปล่อยน้ำออกไปแล้วก็คือตรงท่อตรงนั้น ตอนนี้เรากำลังเติมน้ำแล้วนะคะ ก็คือเปิดน้ำออกทั้ง4บ่อ ทั้ง4บ่อนี้ก็จะเป็นไซส์ขุนนะคะ ไซส์ขุนก็อย่างที่บอกก็เหรียญ50 ตังค์ถึงเหรียญ10 หลังจากที่เลยเหรียญ10ไปแล้ว เขาก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์หนุ่มสาว ก็คือ3เดือนขึ้นไปนะคะ อายุหอยที่เป็นพ่อแม่พันธุ์นะคะ อันนี้เราก็เปลี่ยนน้ำนะคะ อันนี้เปลี่ยนน้ำอยู่4บ่อนะคะ เราเปิดเบาๆนะคะ เปิดน้ำใส่เวลาเราเติมน้ำใหม่ หอยเราจะได้ไม่น็อกน้ำนะคะ นี่ค่ะ เราเปิดเบาๆค่ะ เราก็สร้างออกซิเจนในน้ำไปในตัวด้วย ให้หอยเหมือนโดนน้ำฝนอย่างเงี้ยค่ะ เขาได้ยินเสียงน้ำไหลน้ำตกเงี้ย เขาก็จะดูสดชื่น หอยจะสุขภาพแข็งแรงดีอะค่ะ นะคะ อันนี้4บ่อนี้ก็เปิดน้ำใส่ ต่อมาเราจะมาดูบ่อพ่อแม่พันธุ์นะคะ อันนี้ก็พ่อแม่พันธุ์ก็จะมี4บ่อเช่นกัน อันนี้ก็ไข่เต็มเลย สีแดงๆชมพูที่เห็นในข้างบ่อก็คือไข่ของหอยเชอรี่สีทองนะคะ ยังไม่ได้เก็บ เดี๋ยวเราก็ค่อยจะมาเก็บ ในคลิปต่อไปให้ดูนะคะ นะคะ จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ทั้งหมดเลย 4 บ่อนี้นะคะ พ่อแม่พันธุ์ก็จะใส่หอย ได้ประมาณ 400-500 ตัวได้ค่ะ นะคะเราก็จะใช้ ไม้หรือว่าท่อ PVC เสียบลงข้างล่าง เพื่อให้หอยขึ้นมาเกาะไข่ได้นะคะ เพื่อให้หอยสามารถ ไต่ขึ้นมาเกาะได้ แล้วก็ไข่วางไข่ได้ หอยเชอรี่เขาจะไข่เหนือน้ำบนผิวน้ำบนหน้าน้ำไม่ได้ไข่ในน้ำนะคะ หอยเชอรี่จะมี2เพศมีตัวผู้ตัวเมีย นะคะ ไข่ของน้องเต็มเลย นะคะ นี่คือบ่อพ่อแม่พันธุ์ทั้งหมด มี4บ่อนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยบางตัวเขาก็กำลังจะขึ้นมาไข่แล้วค่ะ ยังไม่ได้มืดเลย ปกติหอยเขาก็จะไข่ตอนกลางคืน เนี่ยตัวนั้นน่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงเย็น หอยก็เริ่มไต่ขึ้นมาเพื่อจะไข่แล้วนะคะ อย่างนี้เขาเรียกหอยแข็งแรง แข็งแรงดีนะคะ นะคะ เพราะว่าเราเปลี่ยนน้ำใหม่ตะกี้บ่อนี้ก็เปลี่ยนน้ำนะคะ คือเปลี่ยนไปแล้ว เขาได้น้ำใหม่เขาก็จะอยากขึ้นมาไข่ เนี่ยค่ะ ทั้งหมดก็มี8บ่อนะคะ บ่อปูน ใครสนใจก็ทักมาได้ค่ะ น้ำหนึ่งฟาร์มหอยเชอรี่สีทองขอนแก่นค่ะ